Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. To you. Happy birthday to you. เปล่าครับเปล่าครับแม่เอาน้ำลายในน้ำเพชร เย้ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ9:30
งานบวช
งานบวชนะครับ
งานบวชน้องสาวครับ
งานตลกของสาว
แม่ขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ แฟนคลับของศรรามน้ำเพชรนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะที่ติดตามศรรามน้ำเพชรมานะคะ ไม่ว่าจะเล่นไกลหรือว่าเล่นใกล้ที่ไหนก็ไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นเวลานานมากคอยเป็นกำลังใจให้กับคณะศรรามน้ำเพชรนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาร่วม Happy Birthday น้ำเพชรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานในคณะทุกคนเลยวันเกิดวันไหนทุกคนก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้นะคะ ก็ขอให้คำอวยพรที่แฟนคลับทุกท่านนะคะอวยพรให้กับน้ำเพชรมาก็ขอให้ย้อนกลับไปทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ